พี่เดือนไปไหน
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ เรามาติดตาม
ไปหายาย
อ่า ดูว่าอัปเดตดูว่าบ้านนินและน้ำ เป็นยังไงจะเสร็จไหม
อืม
นะครับเรามาดูกันนะครับ ช่างของเราก็ตั้งใจทำอยู่นะครับ
ตั้งใจมากเลย
ถ่ายไกลๆใช่ไหมพี่เดียว
อืม ไกด์คนสิให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องเอากล่องออกให้นะ
นะครับนี่คือ ออกแบบเองนะครับนี่คือเจ้าของบ้านนะครับ เขาทำบ้านให้ลูกเขานะครับเนี่ยครับออกแบบเองนะครับ แต่ผมอยากไปถ่ายใกล้ๆไปถ่ายไม่ได้ครับช่างเขาไม่อนุญาตนะครับ ลองลองเราลองลองลองดูนะครับว่า
ช่างเป็นอะไรเพื่อนหุนหวยเหรอ
เพิ่นหนหวยครับปุ้งปุ้งปังปังนั่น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 ถอยถอยครับถอยถอยถอย นั่นนะครับ เมื่อวานมืด เมื่อก่อนคือยังชื่อกันดีนะครับ
ว้าวมีที่จับหน้าต่างพ่อคุณเด้
อืม
ว้าวว้าว พี่พงษ์เรามีเรายังมีอุปกรณ์ไอ้นั่นอยู่นะ อุปกรณ์เปิดปิดบ้านเนี้ยที่ซื้อมา
อืม มีเลย
มีปะ
มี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 ครับ
มีแล้วบอกมีแล้วบอก
มีมี
นี่ให้พี่เดี่ยวหาให้อุปกรณ์เพียบเลย
ถ้าถ้า ถ้าไม่เจออะไรถามผมก็ได้นะครับบ้านนี้นะ
พอแล้วครับพอไม่
มันกิ้งไปกิ้งมานะครับ
แต่ที่บ้าน พี่เดียว
เอานี่เด้นี่อันบะนี่ใส่นี่เด้
แต่ที่บ้านตู้คอนเทนเนอร์นะถ้าเจออะไรต้องถามหนูอย่างเดียว
สวัสดีครับช่าง ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ถ่ายเท่าไหร่
ครับอย่างดีเลยนะครับ
ไม่ไม่ครับเสียดายครับ
เสียดายก็
ครับผมเอาไว้เอาไว้ทำที่อื่นครับผม
เอาใส่แค่อันเดียวก็ได้พี่พงษ์เอาใส่ไปเถอะเพราะซื้อมาไม่ได้ใช้
ประตูนะ
เอาพี่พงษ์มีบ่
มี
เอาบ่ งั้นก็
มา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 เอามาใช้ของผมก็ได้ครับ
อ่าเอาเก็บไว้
ป๋าเอาของขี้กากไป
เอาไว้เอาไว้นี่ครับผม
ซื้อมาจากโกโบเฮา
ก็ผม ผมก็มีครับนี่ครับ
อ๋อครับครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
แต่ผมมีอันเดียวครับ
ครับ
ผมจะเอาตื่นใส่อยู่ครับ
อืมนะครับโอ้เรา ไปดูนะครับช่าง ช่างทำบ้านนะครับกำลังกินข้าว
บ้านสามหลังพร้อมกัน
อืมครับกำลังกินข้าวครับ
เดินเข้ามากินเสียงสันดาน
ปาดเหงื่อเลยคอยอ่ะ บ้านสามหลังพร้อมกัน
ไม่เป็นไรอีกเจ็ดหลัง ถ้าบอกไม่เสียแล้ว
นุ่น ไม่ใช่แค่สามหลังแล้วนะต่อนู่นหลังนึง
นะครับ เอาครับเอาครับ อ่ามาดูช่างทีมช่างฝั่งนี้นะครับ ทีมงานเช้าทำบอกอันนั้นเที่ยงทำเช้าทำบอก สูสีกัน มาเบิ่งว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำกับหยังครับ ช่างเอ สุดหล่อ โอ้กับข้าวหลายครับผม อืม ครับ อืม กินยังก็แซ่บมันนะมากินนี่เนาะ
พิมพ์ส่งฟรีมาได้เลยนะคะ พิมพ์ส่งฟรีมาได้เลยนะ
ช่างเอได้ยังมากินช่างเอใช้กับข้าวเจ้า
ปลาเน่นครับ
ใช้ปลานิลตัวไหนโอ้ตัวนี้บ่ซื้อซื้อมาบ่หรือไปหา
ครับ
บ่
ซื้อมาครับ
อืม
เอาเงินไหน
เอาเออเออเอออ้าวเว้ามาเนาะ บ่ต้องอายเว้ามาเข้าฮู้กันหมดล่ะครับฮู้ สี่ห้าประเทศแล้วอยู่ในนี้นะ
เอาเงินเมียน้อยมาบอก
อืม อืม ตาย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 หัวหน้าปัจเจาะประเด็นลูกน้องบัดนี้
นะคะส้นสูงสวย
นะครับทีมช่าง บ้านพี่เดือนคุณหนูนาก็กำลังกินข้าวเที่ยงนะครับ ช่างท่านนั้นยัง ทำงานคือเก่านะครับ เพิ่นมาสายครับเหตุผลนะ นั่นนะครับ เหตุผลของคนเพิ่นมาสาย สิหยุดตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปเพิ่นว่า น่าจะเป็น